ตูมไม่เบรกกันเลยเอาไม้อ่าเดี๋ยวจะถ่ายใช่ไหม
ครับผม
ซูมมา
ไม่ไม่เป็นไรครับเอาปกติ
ไม่ผมจะเอาอันเนี้ยแบบเนี้ย
โอเคครับเดี๋ยวผมดูเวลาปกติ ดูเวลาปกติ
อืม เดี๋ยวดูแป๊บมันจะถ่าย อืม นี่เขายูเทิร์นนะ
อืม
เอาใหม่นะเดี๋ยวเอาถอยก่อน
ยูเทิร์นอยู่แล้วแหละแต่มันไอ้นั่น
อ่ะ ไม่เดี๋ยวเอาใหม่มาใหม่
หัวลง ไม่มีใครใส่หมวกกันน็อกเลยนะมีคันนี้คันเดียว
ก็พี่ก็บอกว่าให้ทรายตามรถไปเลยไง
อืม
โอเคครับเดี๋ยวผมขอดูเวลาปกติตอนนี้นะฮะ
อ่า
กล้องกล้องปกติของเราครับตอนนี้
กล้องปกติ
ครับตอนนี้เก้าศูนย์เก้าเวลาปัจจุบัน
ตั้งทีมันก็เลื่อนทีตั้งทีตรงนี้มันขวางไปหน่อย
ครับผม ครับ อ่านี่
อย่างนี้ใช่ถูกแค่ผิด ถูกเต็มเต็มนะ
มันก็ทางตรงครับแต่บางทีทางตรงก็ทางร่วมทางแยกมันก็ต้อง
อืมทางตรง
แต่นี่มันเหมือนไปชะลอไงวัดใจกัน คิดว่าคันนี้จะออกซ้ายเนี่ย
นี่ไง โอ้โห
ไม่ใส่เบรกเลย
อ๋อ ลังเลลังเลดิไม่อยู่อะเนาะ
อืม
ฮะ
นะครับเหตุการณ์เป็นไงที่เราเห็นคร่าวๆเฉย
เอาคร่าวๆนะครับนี่มอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับพี่มันเลี้ยวมาปั๊บนี่รถคันนู้นทางตรงพี่ชนเต็มๆเลย
โม มอไซค์ที่มาคนเดียวยูเทิร์น
อ่า
แล้วผู้หญิงที่มาผู้ชายมาทางตรง
ถูกต้องชนกลางลำเลยอย่างเงี้ยเนี่ย
แต่ว่าตอนนั้นนะก็หันมองเจอไป
ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนั้น
เหรอครับอ๋อผู้หญิงบาดเจ็บสาหัสมานะ
สาหัสตรงนู้นน่ะสาหัสลอยริ้วเลยครับพี่
อ๋อโอเคครับ
ผมก็
กล้องตรง
เอากล้องไหนกล้องนี้เหรอ
นี่เนี่ยมันจะชนตรงนี้ครับชน
อ๋อมันเห็นนะเนี่ย
คือหนูเอาโทรศัพท์แม่มากันไว้จ้ะ
วิ่งในการไม่ตรงหรอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปรียบเทียบทีหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปไหนครับ